รถตู้ MPV เบอร์หนึ่งของเมืองไทยต้องคันนี้เลยนี่เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Elite นะครับและคันนี้เป็นปี 2020 นะครับเป็นโฉมหน้าใหม่แบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะครับและเป็นรถครอบครัวนะครับ 11 ที่นั่งนะครับที่สุดพรีเมียมเลยนะครับมาพร้อมด้วยของแถมจัดเต็มมากๆนะครับนี่เลยเดี๋ยวเรานะครับให้ดูรอบคันเลยกระจังหน้านะครับแบบใหม่นะครับใหญ่ๆเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ไฟหน้านะครับก็ดีไซน์มานะครับสวยงามมากๆนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกมาให้ในตัวนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับมือจับกันรอยนะครับแบบนี้เลยนะครับภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ11 ที่นั่งนะครับ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและติดตั้งนะครับม่านมาให้รอบคันเลยนะครับและในส่วนประตูนะครับคันนี้เขาจะเป็นตัว Elite นะครับหรือรุ่นรองท็อปนะครับจะเป็นประตูธรรมดานั่นเองนะครับเปิดปิดง่ายนะครับและในส่วนของด้านหลังนะครับฝาท้ายนะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ Hyundai H-1 นะครับตัว Elite นั่นเองนะครับคันนี้ติดตั้งหน้าจอ Android นะครับพร้อมกล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังมาให้ครบถ้วนเลยนะครับนี่เบาะแถวสุดท้ายนะครับยังไม่มีการใช้งานเลยพลาสติกนะครับยังห่ออยู่เลยนะครับนี่ใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับด้านในกัน นี่โครงสร้างต่างๆของตัวรถนะครับนี่ หน้าจอเพดานนะครับก็ติดตั้งมาให้ใหม่นะครับขนาดใหญ่มากๆนะครับและในส่วนของ ด้านหน้ากันนะครับในเบาะคู่หน้านะครับยังแน่นยังตึงนะครับติดตั้งหน้าจอนะครับ Android นะครับพร้อมกล้องมองหลังมาให้ในตัวด้วยนะครับด้านบนฝ้าเพดานต่างๆนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับไม่มีอักขระเลขยันต์เลยพลาสติกกันรอยม่านบังแดดยังอยู่เลยนะครับและในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับใช้ไปเพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและมีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์นะครับและเพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ฮุนไดมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่ารถได้รับการดูแลเข้าศูนย์นะครับภายในห้องเครื่องนะครับจะใหม่ขนาดไหน นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างของตัวรถเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับและร้านเรานะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับนี่เลขไมล์น้อยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะครับและเวลาปิดนะครับค่อนข้างง่ายเลยนะครับน้ำหนักเบานี่แค่นี้เองนะครับและสำหรับราคานะครับวันนี้นะครับเรามาจัดโปรราคาพิเศษเลยนะครับเหลือเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้ายังจะได้โปรโมชั่นนะครับของแถมนะครับจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับภาษีพรบนะครับปี 2567 และยังไม่หมดนะครับซื้อรถกับเราลูกค้าจะได้รถสวยนะครับของแถมจัดเต็มและที่สำคัญนะครับเราดูแลหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ รถนะครับ สวยแน่นอนนะครับใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวนะครับรถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มเท่านี้ต้องที่นี่เท่านั้น